ไม่แล้วเขาว่าสิมาหลอกหยัง สายนี่โค้งมานี่
ไปรอเบิ่งไผ่เนี่ย
ช่วงที่พีคๆเนี่ยก็คือสามารถเก็บผลผลิตได้100,000ต่อเดือนเลย
จะได้หลาย ได้ จ้าได้ พอถึงตอนนั้น
เอาง่ายว่าคันที่มันมีผลผลิตเพียงพอมือนึงก็ขายได้หลักหมื่นละ
ได้หลักหมื่นได้อีหลีบนนี่
<laughs> ครับ
แต่ว่าปัญหาคือมันบ่จัด
แต่ว่าคนอาจจะมองว่ามันบ่ได้แต่ว่าที่จริงความเป็นจริงได้
เพราะว่าเขาอาจขายเป็นตัน2 ตันพุ่นเนาะ
จ้าเขาเฮาขายเฮา
สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่กิมจูไทสวนนะครับบ้านต่างแคนครับตำบลมะโคกอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านเฮานะครับซึ่งมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งสวนบักซีดานะครับ พันธุ์กิมจูนะพี่น้องครับหรือว่าฝรั่งนะครับกิมจูเดี๋ยวเฮาสิไปขอข้อมูลแล้วก็พาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมสวนเพิ่นนะครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับมาอยู่กับ
อันนี้พี่วิทยาจ้ะ
พี่วิทยานะครับแล้วก็ พี่
พี่วินัย
ที่ไหน
วินัยกับพี่วิทยาครับเจ้าของสวนนะครับกิมจูไทสวนนะครับมื้อนี้ก็สิมาขอความรู้ข้อมูลนะครับจากเจ้าของสวนเพิ่นนะครับว่าการปลูก บักซีดากิมจูเนี่ยสิมีผลผลิตตั้งใดแล้วก็รายได้ตั้งใดครับการตลาดตั้งใดเดี๋ยวเฮาสิมาขอความรู้จากเพิ่นนะครับ อันนี้เฮาปลูกจากไร่ครับนี่
อันนี้6 ไร่จ้ะ
ปลูกทั้งหมด6ไร่เนาะ
อันนี้มีเงาะ
มีเงาะผสมพร้อมครับว่า
จ้ะมีเงาะนี่มีทุเรียน
มีเงาะทุเรียน ก็คือสายพันธุ์มันมาจากทางไหนครับกิมจู
จากไอ้นครปฐมจ้ะนี่ฝรั่งกิมจูพันกลมเขาเอิ้น
นครปฐม ฝรั่งอยู่พันกลม
จ้ะลูกผิวมัน
นี่นะครับโอ้ผิวสวยนะครับ ผิวจะสวยมากๆเลยสีสวยงามนะครับผิวสวยนะครับพี่น้องครับ
นี่มันจะห่อไว้มันจะขาวมันจะขาวแต่ตอนน้อยๆเขาเก็บนี่ไว้ ห่อไว้นี่เห็นบ่เล็กยังแม่นนั่นบ่ได้มันก็สวยคือเก่า
ครับ
ถ้าห่อไว้
สวยงามนะครับพี่น้องครับคืออันนี้เฮาปลูกมาจากปีครับนี่สวนเฮา
อันนี้3 ปีแล้วจ้ะตอนนี้ 3 ปี
ปลูกมา 3 ปีแล้วผลผลิตก็คือเก็บได้ตลอดปีป่ะครับตรงไหน
จ้ะเก็บได้ตลอดปีจะมันจะมีช่อดอกไปเรื่อยๆมันจะมีเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปนี่อันนี้แก่แล้วมันก็จะมีช่อดอกออกมานี่เดี๋ยวนี้จะมีลูกออกมาไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ได้อากาศมันบ่ค่อยมีหน่วย
อ๋อ อ๋อก็คือเฮามันไอ
เพราะว่าตอนนี้เงาะมันคุมหลาย
ครับเฮาปลูกอันนี้เสริมเนาะ
จ้ะ อันนี้คือกิ่งพันธุ์ นี่เขาเฮ็ดกิ่งพันธุ์ไว้
อยู่สวนเฮาก็จำหน่ายพันธุ์กัน
จ้า
จำหน่ายพันธุ์
ต้นละ40 บาท
ต้นละ
3 ต้น 100 จ้ะมันเป็นถ้าเอา3
3ต้น 100 นะครับ
ต้นขึ้นไป
ถามในเรื่องของตลาดเฮาส่งตรงไหนครับ
เขาส่งนี่ส่ง25 บาทจ้ะ
คือมารับเอาอยู่สวนเลยมั้ยครับ
มา รับอยู่สวนเลยบอกเลยว่าอยู่สวนแต่ว่านี่
อ๋อ
จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้าจ้ามาเลย
คือขันมารับอยู่สวนกับเฮาส่ง25 บาทเนาะ โอ้
จะขาวเห็นไหมนี่จะผิวจะสวย
มีแต่ลูกสวยๆนะครับนี่
นี่อย่างนี้จ้ะมันจะสวย
อันนี้คือเฮาสามารถกินได้เลย
กินได้เลย
ครับปลอดสารพิษเนาะ
จ้ะ อันนี้คือลองกอง คือผสมผสานกันอันนึงเป็นลองกองอันนี้ทางหลังนี่จะเป็นเงาะ
ครับสวนเป็นผสมผสานเนาะ ครับอนาคตก็สิหมุนเวียนกัน
ที่หมุนเวียนกันนี่
ตามฤดูกาลนะครับเนาะคือสามารถมีผลผลิตแล้วก็จำหน่ายได้ทุกฤดูกาลของ
คือลอง มีทุกอย่างที่ไปมีสตออันนี้คือมังคุดไปทายเบิ้งที่รวมกันได้ที่อยู่ในสวน
ฤดูผลไม้ ครับ มีเงาะมีกิมจูมีทุเรียน ล่องกล่องก็มี
มังคุดก็มี
มังคุด
อันนี้คือทุเรียนทุเรียนนี่ก็4 ปีส้ม
โอ้นี่ครับพี่น้องครับทุเรียนนะครับ อนาคตนะครับจะได้เบิ้งสวนทุเรียนนะครับอยู่สุวรรณคูหาบ้านเฮานะครับนี่ต้นบักใหญ่แล้วนะครับ บ่เกินอีก3 ปีน่าจะได้เบิ้งหมากทุเรียนแล้วเฮา
แถวนี้บางงอที่เป็นดกแถวนี้มันจะเป็นย่อยเลยล่ะ
นี่แหละครับ เกษตรผสมผสานนะครับ ซึ่งเริ่มจากสวนกิมจูนะครับ ที่สร้างรายได้หลักแล้วก็ต่อมาเพิ่นก็ได้พัฒนานะครับ ปลูกผสมผสานกันขึ้นมาเรื่อยนะครับ
ผสมกันอยู่ในนี่เฮาที่ซอยให้มันธรรมชาติมันอิงกัน คือเฮาจะบ่มีสแลมมามุงบ่มีเอี้ยงเฮาเกี่ยวธรรมชาติมามุง
ครับคือให้มันเกื้อหนุนกันเนาะ
ให้มันซอยกัน
ให้มันซอยกันนะครับ
อันนี้คือลงมานี่จะเป็นป้ากล้วย
อ๋อทางนี้จะเป็นฟังปลูกกล้วยไว้นะครับ
ป้ากล้วยไปเบิ้งสตอเบิ้งอันนี้
นี่ครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเยี่ยมชมนะครับสวนกิมจูนะครับ แล้วก็เป็นผสมผสานครับ เป็นผลไม้หลายๆชนิดนะครับ ที่เพิ่นปลูกไว้ในสวน
กล้วยนี่มันคือน้ำท่วมแล้วมันเลยตายก็ได้เขียวบางนี้มันอ่อน
กล้วยก็เก็บขายได้เรื่อยเนาะครับนะ
ขายหวีละ60 บาท มันจะสวยนี่ต้นกล้วยเห็นลายเขียวมันก็ได้
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ สามารถเก็บขายได้ตลอดตามฤดูกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นบักเงาะนะครับพอถึงฤดูเงาะก็จะได้ขายเงาะ
อัน นี้เนี่ยมันไม่เป็นรางไงมันจะสวยมันแต่ว่าน้ำท่วมมันเลย
ครับ
มาเบิ้งระบบการให้น้ำ
เดี๋ยวเราสิมาเบิ้งระบบน้ำครับ คือเดินตั้งไหนครับนี่
ไอ้นี่คือสูบเต็มหมดเลย สูบให้มันคือจ้างให้นาเนี่ยคือจ้างเข้านาปังนาอย่างไปสิ
อ๋อสูบก็คือให้มันไหล
จะให้มันไหลเต็มหมดเลยเห็นบ่ท่อประมาณนี้เขาคิดว่ามีสปริงเกอร์
คือเขาสูบจากไอ้บ่อไอ้คลองธรรมชาติเนี่ยครับ
ของธรรมชาติ
เดี๋ยวจะมาพาพี่น้องมาเบิ่งระบบน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ สูบน้ำจากคลองธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับ มันมีน้ำตลอดปีป่ะครับนี่
มีตลอดปีจ้ะมีตลอดปี
อันนี้น้ำมาจากแม่น้ำทางไหนครับ
แม่น้ำนี่คือมาจากเมืองเลยอยู่ทางสูงสูงพุ่น
มาจากจังหวัดเลยนะครับน้ำนี่
ดงป่าดง
แล้วมันมีขันน้ำมาหลายมันถ่วมเทียบป่ะ
ท่วมหมดเลยท่วมจนง้อตายเห็นบ่
โอ้ขันน้ำมาช่วงที่ว่าน้ำไหลเมื่อกี้อ่ะ
จ้า นี่แหละที่ฝรั่งมันช็อตน้ำเนี่ยมันบ่สามารถที่เป็นหน่วยได้เทีย
ก็คือเคยเจอวิกฤตน้ำท่วมเหมือนกันนะครับเนาะ
จ้าปีนี้เจอหนักนี่ข้างหลังเนี่ยเห็นบ่ที่เป็นลูกไหมต้นฝรั่งเนี่ย
ครับครับ
นี่มันคือมันสงัดน้ำได้แล้วมันคือที่เป็นลูกให้เฮาทีนี้
อ๋อแต่ว่ากับช่วงที่ว่าโดนน้ำท่วมเมื่อกี้ก็ช็อตเพื่อน
บ่ได้จ้าบ่ได้ช็อตเป็น
นี่ครับพี่น้องครับ
ลูกไม้แล้วเขาที่ห่อไม้ไป
คือเพิ่นเอาน้ำจากคลองธรรมชาติครับที่ไหลมาจากเมืองเลยนะครับ ก็ได้สูบน้ำเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปเลย
กินอยู่ในนี่เลย
นี่ครับนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ระบบสปริงเกอร์นะครับพี่น้องครับ นี่คือระบบน้ำของสวนเพิ่นนะครับก็สูบใส่สวนไปเลย
มันจะ
แล้วลูกค้าของเฮาเนี่ยมาจากทางไหนครับ
ทางอุดร ทางบ้านผือจะมาโน่นอยู่ทางอำเภอน้ำโสม
ครับ
จะ มีอยู่ประมาณนั้น
คือเขาเจ้าจะมารับเอาอยู่สวนเลยนะครับเนาะ
มารับสวนเลย
คือเอาผลผลิตของเขาต่อมือเนี่ย สามารถให้ลูกค้าได้หลายไปไหนครับ ที่
ถ้ามันออกคักๆก็เป็นมื้อละตันก็ได้
มือละตัน
จ้ามื้อละตัน
โอ้โหมือละตันนี่เป็นเงิน
คูณเข้าไป
คูณ25ป่ะครับ
5 บาทคูณเข้าไปนี่ถ้าเป็นสองลูกใช่ไหม
<laughs> ครับเขาก็ออกอันนึง
จ้าออกลูกนึง
อ๋อเพื่อว่าให้มันแย่งกัน
จ้าไม่ให้มันแย่งกันให้ลูกจะสวยจะยอดออกมาแบบนี้จะสวย
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็พาทุกคนนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ สวนกิมจูไทสวนนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ที่สร้างรายได้เป็นรายได้หลักเลยนะครับ ของพี่วิทยานะครับอยู่บ้านต่างแคนนะครับเพิ่นก็ได้ เฮ็ดสวนกิมจูนะครับส่งตลาดแล้วก็
รอบหน้าที่เอาไอ้
ทุกมือนี่ประสบความสำเร็จแล้วครับ
บ้านเพื่อน
บ่ว่าจะเป็นตลาดทางอุดรเนาะ
จ้าอุดรบ้าน
ทางอุดร
บ่รู้ว่ามันสิ
ผือ
บ้านผือนะครับเพิ่นก็มารับถึงสวนเลยนะครับ
ติดหลายบ่นี่รอบนี้แต่ว่ามันอยากหนาวบ่
จ้า
นี่ครับพี่น้องครับก็ได้มาเห็นการ
อยากออกเด้
บริหารว่าเรื่องน้ำแล้วก็เรื่อง
แล้ววันนี้กูเซา
ผสมผสานต่อไปเฮาก็สิปลดระวางซุมนี้เนาะ
รับออเดอร์เขามาแล้วเนี่ยบ่ไหวย้านเอาเขาเจ้าบ่ได้
จ้าบนระวางแล้วปีหน้าจะเอาเงาะนี่แหละปีที่ถึงนี่แหละจะเอาเงาะเลย
ครับพี่น้องครับนี่แหละครับคันผู้ใดที่สนใจนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมสวนกิมจูไทสวนได้นะครับว่าจะสนใจในเรื่องของอยากได้กิมจูเพิ่นก็ขายส่งเนาะ
จ้า
นำมาสวนก็ส่ง25 บาทนะครับ
25 บาท
คันมารับถึงสวนก็25 บาทนะครับสำหรับกิมจู ฝรั่งกิมจูนะครับบ่ว่าจะเป็นพันธุ์กิมจูนะครับก็ขายนะครับต้นพันธุ์นะครับ
เพี้ยนมานำหาอยู่ในเพจ
สามต้นร้อย
3ต้นร้อยละพันธุ์เงาะก็มี
อยู่อุดรน่ะ
จ้าเงาะก็มีต้นละ 100
พัน ธุ์เงาะต้นละร้อยก็มีนะครับก็เขาลองโทรมาสอบถามนะครับขอเบอร์ไว้นะ
จ้า 093 453
ครับ ครับ
7211
ครับขออีกรอบนะครับ
093 453 7211 จะได้หลาย
ช่วงที่พีคๆเนี่ยก็คือสามารถเก็บผลผลิตได้100,000ต่อเดือนเลย
ได้ จ้าได้ พอถึงตอนนั้น
เอาง่ายว่าคันที่มันมีผลผลิตเพียงพอมือนึงก็ขายได้หลักหมื่นละ
ได้หลักหมื่นได้อีหลีมันนี่
<laughs> ครับ
แต่ว่าปัญหาคือมันบ่จัด
แต่ว่าคนอาจจะมองว่ามันบ่ได้แต่ว่าที่จริงความเป็นจริงได้
เพราะว่าเขาอาจขายเป็นตัน2 ตันพุ่นเนาะ
จ้าเขาขายออกขายเอาเป็นชุดเป็นชุดไป
นี่นะครับ
เมื่อนี้เขารู้ว่าเขาจะได้ผลผลิตเท่าใด ถ้าเขาขายธรรมดาเขาขายนี่ได้5,000
ครับ
3,000 2,000แล้วแต่เมื่อ
ครับ
คือขายเลี่ยงระยะนี่มันจะเป็น2,000 กว่าบาท
ต่อวัน
ต่อวัน
ครับก็คือบ่ขาดเอาง่ายว่า2-3 พันเนี่ยบ่ขาด
บ่ให้ขาดบ่ให้ขาดบ่ให้ขาดนะ
ครับสามารถเขาเก็บผลผลิตได้เรื่อยทุกมื้อ
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ นี่
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ <laughs> ได้ฟังแล้วกับเป็นจังไดครับพี่น้องอยากเอาไปปลูกอยากเอาไปเฮ็ดบ่ครับก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผู้ใดอยากที่จะที่สร้างรายได้จากกิมจูนะครับฝรั่งกิมจูก็เป็นอีกพืชชนิดนึงครับที่สร้างรายได้ให้เกษตรกรบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ผมก็ได้พาพี่น้องนะครับ <laughs> มาเยี่ยมชมแล้วก็อันนี้เขาสามารถกินได้เลยนะครับเนาะ
กินได้เลยจ้ะ
อ่ะกินนะ กินแล้วบ่ใช่
กรอบเลย <laughs> แข้วหัก
<laughs> หวานบ่
หวาน
โอ้ หวานรสชาติเป็นไง
แซ่บ
แซ่บ <laughs> อยากได้ไปปลูกวะ
อยาก
เดี๋ยวลุงมาซื้อไปปลูกให้ กรอบหวานครับพี่น้องครับแล้วก็ผิวสวยนะครับนี่กินสดๆจากต้นครับไม่ต้องล้างเลย
ถ้าไปตลาดนี่คนที่ย่างตามย่างย่างใส่ย่างใส่นี่แบบ
เรา
ถ้า10 เข่งนี่ก็คือนับได้เลยเข่งละ600เอ้าถ้าขายหมดเมื่อละ10 เข่ง
คือ คนสุวรรณบ้านเฮาได้กินบ่ตลาดสุวรรณบ้านเฮาเพิ่นมาเอาบ่
กินมันจะมีมันเฮาไปขายเองไม่ได้เฮาเชียบปล่อยให้คน ถ้าสุวรรณบ้านโคก
อ๋อ
น้ำโสม
ครับ
เราจะเป็นคนตีตลาดเองเราจะมีโต๊ะประจำของเราเอง ถึงเวลาเราเก็บแล้วนะเรากรีดยางมาปุ๊บเรามาเก็บฝรั่งเก็บฝรั่งตอนบ่ายโมงเราออกไปตลาดแล้ว
ครับครับ ครับ
เราก็ขาย
คือตลาดสุวรรณก็ได้ไปแค่บ่
ถ้า ฮะ
ไปแค่บ่ครับอยู่สุวรรณ
สุวรรณ
ครับ
ไป
ไปเมืองบ้านเด้
ตลอดเมื่อวานนี้ก็ไปสุวรรณ
อ๋อ
ตลาดนัดน่ะบ่
ของผมนี่คือจองโต๊ะไว้เลยคือเขาเสียค่าประจำจ้ะเป็นเฮาเป็นแผงของเฮาเลย
ครับ อ๋อเฮาไปขายเองเลย อ๋อบัดนี้ เฮาไปขายตลาดนี่ราคาตั้งไหนครับ
30 บาท
30
โลละ30 บาทที่ไทยสวนขายนี่คือสามแล้วแต่เจ้าที่ขายหน่อยขายหลายก็สร้างแพงก็สร้าง
อ๋อบัดนี้แต่ว่าคัน พ่อค้ามารับเพิ่นจะไปขายกันเรื่องเพิ่น
25จ้ะแล้วแต่เจ้า
<laughs> ไม่
เขาจะตีไป
ที่ซื้อเจ้าที่
อ่า
40 45
เฮาขายหน้าโต๊ะเฮา 30 เฮาก็ส่ง 25 บาท
คือถนนคนเดินนี่ 45
ครับแต่ว่าอัน
ถ้าเป็นรถอีแต๊กอีหลีถ้าละเทียละตันเฮาลดลงมาเหลือ22 บาท
อ๋อครับคัน
เราจะประมาณนั้น
ครับคันเอามาหลาย
ถ้าหลายจ้า
เฮาก็ลดหลาย
บ่ได้ซื้อไปแจกเขาเจ้า
ถ้าหลายถ้าอันนี้กันแท้ๆแล้วอย่ามีส่วนลดให้
ครับก็มีส่วนลดให้ อื
ส่วนหลายแต่ว่าถ้าเอาเทละ
ม
เพิ่นเลาะขายแถวบ้านน่ะบ่แซ่บ
ถุง 10 โลจังเนี่ยเฮาก็
ครับ
มันออกเอาว่า
ต้อง 25 บาทเพราะเฮาก็ขาย30
ครับครับ
ไปกี่ไปขายบ้านหน้าดาน
แล้วว่าเขาจะไปขาย 35 ถ้าเป็น
ขายบ้านหน้าดาน
อื
แม่ค้ามารับของเฮา
เขาเจ้าเศร้าบอกข่อยเนาะ
ม ครับ
ขาย
เดี๋ยวตัวแม่ค้า
ครับครับ
35 40เขาจะไปขาย
น้อย
นี่แหละครับพี่น้องครับ
แบบนี้
บ่ได้ขายนะ
ก็
มันบ่แซ่บของเพิ่นน่ะมันหน่วยใหญ่ขาวแล้วก็
เป็นผลผลิตจาก คนบ้านเฮาแล้วก็พี่น้องบ้านเฮาก็ได้กินหมักฝรั่งที่ว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ผิวสวยนะครับกรอบหวานนะครับ
อันใดบ่แซ่บเขาเจ้าก็ซื้อเทื่อเดียวแล้วก็แล้ว
ใครเจ้าที่รู้เลยซุมใครเจ้าเคยกินนี่ใครเจ้าจะรู้เลยใครเจ้าจิมาหาเฮา
มึงบ่เอาเงาะพ่อกับพ่อเนาะ
คือเอาง่ายว่าเขาเจ้ารู้รสชาติแล้วก็
เขาเจ้าติดใจรสชาติแล้วบ่มีคำว่าสับไว้ใต้โต๊ะว่าวางไว้ให้กินให้ซิม
ถ่าย
ครับ
ว่าพอลูกค้ามีแต่ลูกค้าขาเก่าเขาหมดเลย
บึ้งควายนะ
คือเขาฮู้
กล้วยบักกิ้ง
จ้าเขารู้รสชาติแล้วเขา
รู้ตอน
โอ้
จะไปถาม
นี้ก็คือ
ขี้ตมอยู่หลังบ้านกู
ซิมเลย
เฮา
บัด
เดี๋ยวนี้เราบอก
ก็มีชื่อเสียงพอสมควรแล้วตอนนี้
แม่นแม่น <laughs> แต่ว่าค่าถ้าทางอื่นปุ๊บนี่ถ้าไอ้เขาเจ้าเข้ามารับนี่เขาบ่ค่อยมี
หมาเห่าว่าซั่นเกลียดขี้ตม กล้วยไผบ่เข้ามานี่เนาะ
มันเป็นคนบอกครับ
สินค้าให้เขาเจ้าดอก
บ่แม่น
อืมคือคันอันคนอยาก
เป็นกล้วยข่อย
จัก
ได้เพิ่นต้องโทรมาจองกันบ่ครับหรือว่าจั่งใด
จ้าโทรมาจองก่อน
โทรจองล่วงหน้าเนาะ
ก็จ้าต้องติดต่อกันก่อนว่าเขาจะเอาเท่าไหร่
ครับเพื่อบางเที่ยเขามาเลยมันบ่มี
บ่มี
คือจังมื้อนี้มันคือบ่มีให้มื้อนี้
จ้าบ่มีให้แต่เขากินซื้อเขาก็หา
บ่มีออเดอร์ให้ก็
อ่
ยากไปว่าซัว
รับบ่ได้เนาะ
า
ขี้หาได้เพราะว่าเมื่อ
โทรศัพท์เนาะ
ครับ
วานนี้เก็บออกแล้ว
อืมครับเพราะว่า
มันจะเป็นรอบอาทิตย์เดี๋ยวนี้ช่วงนี้จะเป็นรอบอาทิตย์ไม่ใช่รอบวัน
อ๋อเป็นรอบอาทิตย์เนาะ เพราะว่ามันผลผลิตน้อยกว่าเก่าแล้วเพราะว่ามันเป็นสู่ฤดูแล้ง
จ้ามาหน่อยก็เก่า แต่ว่าให้ขาดไอ้สวนเขาบ่ขาด
ครับครับ
มันก็ยังมีรายได้ต่อนี่
แต่ว่าสำหรับคนที่สนใจอยากได้หลายๆก็ลองโทรล่วงหน้าโทรมาจองล่วงหน้าครับ
จ้าเพราะว่าหน้าฝนปีหน้ามันจะมีช่วงนั่นแหละเพราะว่า
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็เก็บเป็นรายวันไปก่อนเหลืออาทิตย์เป็นเพราะว่าผลผลิตมันเริ่ม
จ้าเก็บรายวันจ้า
กับแล้งช่วง
น้อยลงแล้ว
หลายอาทิตย์ช่วงนี้มัน
มีนา สิออก
ครับครับ
รายอาทิตย์
อื
มีนานี่
อาทิตย์ละ 2 ครั้ง
ม
นับได้เลยเมื่อวันจันทร์กับวันศุกร์
ครับครับ
เฮาคิดได้เก็บอยู่ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเก็บไปเมื่อวานนี้เฮานี่แหละมันจะไม่มี
ครับครับ
บ่ได้จ้างคนเก็บ
คือห้อยเองเบิดบ่ครับ
บ่จ้างบ่ได้
เก็บบ่ได้จ้าอย่างนี้เฮ็ดเฮาจะเฮ็ดเอง
อื ม
จ้างมันบ่รู้เรื่องแหล้ว
ครับก็คือห้อยเองเบิด
ถ้าคนอื่นเฮ็ดให้เฮาบ่ได้
จ้างเก็บบ่ได้รางวัลเพิ่นต้องรู้ว่า
คือจังซี่แม่นบ่คะ
ครับบางเที่ยเขา
ต้นใด
ถ้าเฮา
บ่รู้
จะเฮาเขาสิบ่รู้แต่ว่าถ้าเฮารู้กำอยู่ในถุงยางคันเฮาบ่เปิดเบิ่งเฮาก็จำอยู่ในหัวมันในลูก
อืม
ทางใต้จะหลุกเข้าไป
เอาง่ายว่าไอ้ของเฮาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของที่ว่าผิวบ่สวยบ่หรือว่า
ข้างบนจะหลุก
ผลผลิตออกมานะ
ปัญหาของมันบ่มีแต่เพลี้ย
คือศัตรูพืช
เพลี้ยเท่านั้นจะศัตรูพืชเท่านั้น
กันเฮาบ่ฮอบ่ทันอาจสิมันเข้าไปเจาะเอง
จ้าแม่นแม่นแต่ว่าส่วนมากมันจะแทบสิบ่มีให้ห่อหั่นล่ะของเฮาห่อทันอยู่เพราะว่า
มาว่าท่านขึ้นนี่ทิม ทิ้งทิ้ง
ครับ
ตัดทิ้งตัดทิ้งเลยแต่มันยัง
มันคันมันปะไป
นี่แหละครับพี่น้องครับกะสำหรับมื้อนี้ผมก็ได้มา
ยางมันหน่อยเนาะยางหลายหลายตัน
ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับไอ้สวนกิมจูนะครับฝรั่งกิมจูนะครับตอนนี้ก็ขายรายวันกับบ่ขาดครับมื้อละ 2-3 พันที่สร้างรายได้เพิ่นนะครับแล้วก็
ฮะ เออ มัด ใส่ถุงมือนั่น เราบ่มาสวนนะเสียเราฆ่าหนูเรา
ช่วงที่พีคๆนะครับ มีลูกค้ามาเอาหลายๆเพิ่นก็สามารถ
เดี๋ยวเมื่อนาคันมาเดี๋ยวสิพาไปให้
สามารถสร้างรายได้ถึงหลักแสนต่อเดือนนะครับพี่
ฟาร์มหนู
ฟาร์มหนู
น้องครับนี่ครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่
ฟาร์มหนูอยู่บ้านนาแกนั่นแหละ หนู
สร้าง
เพิ่นใหญ่ๆก็บ้านเสียหายอีก
รายได้ให้ครอบครัวเฮานะครับกันพี่น้องสนใจอยากได้ฝรั่งอยากได้เบี้ยฝรั่งหรือว่าอยากได้เบี้ยเงาะก็เข้ามาเยี่ยมชมสวนเพิ่นได้ครับตามเบอร์โทรที่พี่เพิ่นให้ไปสำหรับมื้อ
อ่ะอยากให้
อยู่บ้านนี่
นี้ก็ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ
บ้านนี่แหละ
แต่คันบ่อยู่บ้านไปเกี่ยวข้าว
เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมมาเยี่ยมชมไหมเนาะพี่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวสิมา มาเอาเบิ่งเงาะเบิ่งทุเรียนอนาคตอาจจะได้กินทุเรียนนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า <chuckles>